พักผ่อนกันเพลิดเพลินในช่วงของ Good Idea ที่ฮิลตันพัทยานะครับ ตอนนี้นั่งรถกลับมากรุงเทพเลยครับ ผมมาที่ซอยเจริญกรุง 38 ร้านอาหารทังไทยครับ มาหัดทำอาหารไทยกันในช่วงของกบเกิดมากิน Food Idea ครับ ก็มาถึงช่วงสำคัญอีกแล้วนะครับ ช่วงกบเกิดมากินครับ Food Idea วันนี้ผมมาที่เจริญกรุง 38 ครับ มาร้านทังไทยครับ แน่นอนต้องเป็นอาหารไทย แล้วก็พบกับพี่เอ็ดดี้อีกแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สอนอาหารฝรั่งไม่พอวันนี้ทำอาหารไทยอีก
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
จริงเมนูมากมายเลยนะ แต่แนะนำเบาๆ2เมนูวันนี้
ครับวันนี้เราจะมีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ปูนิ่มผัดพริกไทยดำครับ
ครับ ปูนิ่มผัดพริกไทยดำโอ้งั้นต้องเอาของเรียกน้ำย่อยก่อนแน่นอนตัวแรก เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีเส้นก๋วยเตี๋ยวไปซื้อไงฮะผมกินอย่างเดียวซื้อไม่เป็น
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ อ๋อตลาดครับ
ซุปเปอร์
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวสดซุปเปอร์ก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับ
เขาเขียนเส้นอะไรเงี้ยนะฮะเป็นห่อๆพวกคล้ายๆแป้งเกี๊ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคงั้นนึกภาพออกแล้วก็จะขาวๆหน่อยต้องมาทำอะไรไหมฮะ
ก็ไม่ต้องอะครับ
แกะห่อก็เป็นอย่างนี้เลย
แต่จริงๆเราซื้อจากตลาดมันก็มาสดๆเขาก็ห่อใบตองมาให้
อ๋อ โอเคก็ไปซื้อเส้นมาแล้วกันนะ
นะ ครับ
อย่างนี้นะครับเป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีตัวก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ห่อ
เอาไว้ห่อครับ
เดาได้ครับ
อันนี้ใช้ตอนจบ
แน่นอนต้องมีไส้ทำอะไรบ้างครับมีนี่ข้าวโพดอ่อนนะครับ
ก็มี ข้าวโพดอ่อนนะครับ
มีแครอทสับ
แครอทสับ
นะฮะ
นะครับ
มีหมูสับสับให้หมด
หมูสับ นะครับ
แล้วก็พวกเครื่องนี่มีนี่กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
ถั่วลิสงคั่ว
ถั่วลิสงคั่ว กุ้ยช่ายครับ
กุ้ยช่ายแล้วก็พวกเครื่องปรุง
มีน้ำซุปหน่อยนะฮะ
สต๊อกหน่อย
เราก็ฮะนิดหนึ่งครับ
อ๋อจะได้คลุกคลิกนะแล้วก็พวกเครื่องปรุงน้ำปลา
ฮะ น้ำปลา น้ำมันหอยน้ำตาลนะฮะส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ
น้ำตาล น้ำจิ้มก็แน่นอนก็มีพวก
ก็มี มะนาวพริก
พริก ที่ตำ
นะฮะพริกตำแล้วก็
รากผักช
รากผักชีครับ
ี มะนาวก็ออกมาก็อย่างนี้เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดแล้วนี้ไว้ทำอะไรฮะ
เอามาอย่างนี้ ครับ อ๋อนี่ไว้เดี๋ยวไว้ใส่ตอนห่อทีหลังครับ
อ๋อเป็นเหมือนกับปรุง
ใส่โหระพา ครับมีพริกมีกระเทียม
อะไร โรยหน้าเล็กน้อยนะครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปทำกันครับแปลว่าต้องทำไส้ก่อนใช่ไหม
ต้องทำไส้ก่อนครับ
เดี๋ยวไปทำไส้กันครับ
Dominare il mondo.
ตอนนี้ครบแล้วนะครับทั้งหมูทั้งเครื่องปรุงเราเอาอะไรลงก่อนครับ
อ้าวหมูก่อนครับ
น้ำมันก่อนป่ะ
น้ำมันน้ำมันน้ำมันใช่
น้ำมันต้องลงก่อนนะครับ
น้ำมันต้องลงก่อน
ไฟ ปานกลางแล้วกันนะเพราะจะรวนหมูแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
กลางๆนะครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราเอาน้ำมัน
นี่ชามนี้กิติมศักดิ์มากพี่เอ็ดดี้ผัดเอง ลงน้ำมันเราใช้น้ำมันอะไรฮะ
<laughs> น้ำมันพืชครับ
มันพืชเนาะไม่หมูเหรอ
ฮะ
ว่าน้ำมันหมูอร่อยกว่านะแต่ว่าอ้วน
แต่ไม่ค่อยดีสำหรับสุขภาพเท่าไหร่ใช่ครับหมูลง
อ้วนใช่ไหม ลงหมดเลยนะ
ครับ
รวนหมูก่อนครับ เริ่มขาว อะไรต่อครับผมจะได้เตรียมอีก
ที่อยู่ในมือคุณเลยครับ
นี่เลยนะที่เมื่อกี้เราคลุกคลิกกันไว้เนี่ยนะฮะ
นั่นแหละครับ
ทั้งหมด
work เลยครับ
มีถั่วบ้างกุ้งแห้งข้าวโพดอ่อนแครอท กุ้ยช่าย
น้ำซุปนิดนึงครับ
นี่ครับน้ำซุปแค่ไหนครับ
นิดนึงครับ
พอคลุกคลิก
นะครับ
อาหารไทยนี่กะเอานะถึงจะอร่อย
อีกหน่อยได้ไหมครับนิดนึง
อีกนิดนึงฮะ
โอเคครับขอบคุณมาก
แล้วก็ปรุงรส
แล้วก็ น้ำปลานะครับ
น้ำปลาน้ำมันหอย
น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยครับแล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึงใช่
นิดเดียวเพราะน้ำมันหอยเขาก็มีรสแล้วนะ
ใช่น้ำตาล
อันนี้ก็ตามชอบแหละ เค็มๆหวานๆ
แต่สังเกตเราไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
โอ้ยไม่ต้องใส่เพราะอร่อยอยู่แล้ว
เพราะว่าเรา
ผักเขาก็หวานอยู่แล้ว
รักษาสุขภาพ
ครับ ให้แห้งหรือขลุกขลิกไงฮะ
ให้แห้งครับ
อ๋อให้แห้งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปห่อกับแผ่นแป้งก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ
แฉะมากก็ทานยากแล้วก็เละด้วย
ใช่ครับ
ก็รวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาใส่จานพักไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่ นี่ โอ้หอมๆจริงไปผัดใจร้อนฮะคลุกข้าวกินได้เลยเนี่ย
<laughs>
ใจร้อน
ได้ได้ได้
นะแต่ว่านี่เราไม่คลุกข้าวครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปห่อกับแป้งก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวของทางไทยครับสักครู่ครับ ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วไส้เมี่ยงเขาเรียกไส้เมี่ยง
ใช่ ไส้เมี่ยง
นะไส้เมี่ยงตอนนี้มาเส้นก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ตัดประมาณนี้นะพอคำใหญ่คำเล็กแล้วแต่คำผมใหญ่หน่อยคำพี่เล็กนิดนึง
พอคำ แล้วแต่ชอบ
ทำไงต่อฮะ
<laughs> ก็เอา
อ่ะพี่ทำก่อนแล้วผมทำตาม
นี่เราตักไส้
ก็ชอบมากชอบน้อย
พอดี
อย่าโลภมากเดี๋ยวไส้แตก
ใช่ใส่เยอะแล้วใส่เยอะแล้ว
ไส้แตกหมายถึงไส้เนี่ย ของก๋วยเตี๋ยวมันแตกแล้วไม่อร่อย
ใส่เยอะแล้วไม่ค่อยดี
เยอะแล้วเปลือง
แล้วก็ใบ
ใบ โหระพา
โหระพานะฮะ
อ๋อ นี่ผมมาจากนี้แหละก็
ต้องเจ็ดเลยครับ
ใบหนึ่งก็พอชอบ
ไปหนึ่งก็พอนะฮะ
สองใบอ่ะแถม
นี่ถ้าชอบพริกก็
อ๋อเหรอฮะ
ใส่พริกหน่อย
ใส่หน่อยเพราะว่าคนไทยต้องเผ็ดนิดนึงอย่าใส่มากเผ็ด
กระเทียม เทียมนะฮะ
กระเทียมด้วย นี่เราห่อให้เขาเลยใช่ไหมฮะไม่ใช่เขา
เราห่อเขาเลยครับ
อ๋ออ่ะ
แล้วก็ห่อเหมือน อะไรนะ พับซอง
เหมือนผัดไทย คำผมใหญ่กว่านะ ก็ชาววังก็คำเล็ก ของผมก็เดี๋ยวยังไม่สวย นี่ฮะ อ่ะ ขอ
นี่
ประชัน นี่ก็พับไปเรื่อยๆกี่คำก็แล้วแต่ฮะ
ก็แล้วแต่ชอบ
ตอนที่2ก่อนเดี๋ยวไปพับเพิ่มออกมาอย่างนี้ฮะแต่ว่ายังไม่หมดเพราะว่าเราต้องทำน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวสักครู่มาปรุงน้ำจิ้มด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
เสร็จตัวเมี่ยงแล้วของไทยนี่รสชาติหลากหลายมากต้องมีน้ำจิ้มฮะฝรั่งมาเมืองไทยงงมากน้ำจิ้มเต็มโต๊ะเลย
ต้องมีน้ำจิ้มครับใช่ หลากหลายมาก
บอกไม่ต้องงงคนไทยก็งงเหมือนกันก็ต้องถามหรือบางทีก็จิ้มไหนก็ใคร่จิ้มไปนะ
ครับ
ผิดๆถูกๆไม่ตายแต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้ของเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวต้องประกอบด้วย
ใช่แล้วครับ รากผักชีซอยนะครับแล้วก็พริกซอยครับ
รากผักชีพริก สารพัดพริกตำ
ครับตำนะครับ
นะ ก็เผ็ดมากก็ชอบมากก็ใส่เยอะผสมกับอะไรบ้างครับ
น้ำมะนาวครับ
นี่แล้วก็เปรี้ยวอันนี้มีเผ็ดมีหอม
นะฮะมะนาว
ของไทยก็ต้องเปรี้ยวนำนะ
สองช้อนนะครับ
เผ็ดเปรี้ยวน้ำหวานนิดๆหวานนิดๆไม่ต้องใส่ผงชูรสเพราะหวานอยู่แล้วน้ำจิ้มบวยฮะ
น้ำตาล นิดนึงนะครับ หวานอยู่แล้ว น้ำบวยนะครับน้ำจิ้มบวยอันนี้ซื้อได้เป็นขวดเลยนะครับ
ก็เปรี้ยวๆหวานๆโอ้ยมีขายอันนี้รู้เดินซูเปอร์มาร์เก็ต
ซื้อได้
น้ำจิ้มบ๊วยบ๊วยเจี่ย
แล้วก็
คน
คนให้เข้ากันนะครับ
อุ้ยง่ายจัง
ง่ายมากเลยครับ
เป็นไปได้ยังไง ถ้าทำเองไม่รู้ฮะต้องมีรากผักชีเนี่ยเคล็ดลับมีรากผักชีด้วยตอนนี้แปลว่าโหแน่นอนโหน้ำลายเต็มปากแล้วครับก็เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวไปดูนะครับว่าน้ำจิ้มลงพร้อมกับเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย อร่อยตรงนี้ครับ
Dominare il mondo.
เสร็จไปเรียบร้อยครับเมนูแรกเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวไม่พอเพราะว่าไม่อิ่มต้องจานที่2ฮะสั่งด้วย
ไม่อิ่ม ปูนิ่มครับ
ปูนิ่มผัดกับ
ผัดพริกไทยดำ
นี่พริกไทยดำเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
ก็มีปูนิ่มพริกไทยดำ
แน่นอนปูนิ่มก็ไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่พริกไทยดำก็ซื้อก็มี
นะฮะ ใช่ครับ ครับ กระเทียม
กระเทียมต้องมีทุกบ้าน
ต้องมีครับพริกซอยครับพริกชี้ฟ้าซอยครับ
นี่พริก ใหญ่พริกแดงแล้วกันนะต้นหอม
ครับ ต้นหอมครับ
หั่น
ครับแป้งข้าวโพดฮะ
อันนี้อะไรฮะ อ๋อมีแป้งข้าวโพดด้วยนะครับแล้วก็เครื่องปรุง
น้ำซุปนิดหนึ่งนะครับ
มีสต๊อก
นะฮะน้ำตาล
น้ำตาลน้ำปลา
น้ำปลาน้ำมันหอย
น้ำมันหอยโอ้ก็ทุกบ้านมีทุกบ้านมีแค่ซื้อจริงๆเนี่ยซื้อปูอย่างเดียวเอง
นิดเดียวง่ายอันนี้ง่ายๆเลยครับ เชื้อปูอย่างเดียวครับ
มีทุกบ้านแล้วเดี๋ยวไปทำกันครับปูผัดพริกไทยดำครับ
Dominare il mondo.
ปูนี่ต้องมีพิธีก่อนที่จะลงทอดเคล็ดลับคือ
ใช่ครับ คลุกแป้งก่อนครับแป้งข้าวโพด
อ๋อ ปะแป้งก่อนลงน้ำ
<laughs>
<laughs> ลงไงครับแป้งข้าวโพดนะครับ
แป้งข้าวโพดครับ
เอาอะไรลงก่อนครับ
ก็เอานี่ลงก่อนก็ได้ครับ
เอาปูลงอ่าง
นะครับก็
ปะแป้
โรย
งน้องก่อน ก่อนจะลงไปว่ายน้ำในน้ำมัน ทำไมฮะเราให้ ทอดแล้วมัน
ๆมันจะได้ช่วยให้กรอบแล้วก็
กรอบ อ๋อ
เวลาลงซอสนี่มันก็จะมีความเข้มข้นขึ้นหน่อย มันจะ
ไม่ต้องใส่น้ำเลยนะเพราะปูเขามีน้ำอยู่แล้ว
นะฮะมีตัวแล้วครับเนี่ย
นะแป้งข้าวโพดนิดเดียวฮะ
นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
ออกมางี้ปั๊บตั้งน้ำมันให้ร้อนเรียบร้อยเดี๋ยวหันหลังไปทอดเลยครับ ปูคลุกแป้งแล้วลงเลยอย่างนี้นะ
อย่างนี้เลย
อ๋อ โอ้ โอ้ยสุกเร็วมาก นิดเดียวเอง30 วิ
เร็วมาก
ก็เอาลงให้สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ โอ้ยระวังระวัง
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวช่วยฮะ
ร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวจับอย่าจับ
ห้ามจับนะครับออกมาแล้วนี่เป็นอย่าเพิ่งไปโดนเขานะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักเราจะผัดตัวซอสนะครับ
ร้อน เราเอาเลยไหมครับ
ต่อกันเลยนะครับ
ต่อไปเลยนะครับ
เริ่มต้นด้วยอะไรครับน้ำมัน
น้ำมันนะครับน้ำมัน
เอาอะไรลงอันแรกครับ
พริกไทยนะครับ
พริกไทย ผมเรียงไว้แล้วพริกไทยกระเทียม พริกไทยลงครับผัดกับน้ำมันเพราะว่าเป็นซอสพริกไทยดำ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้พริกไทยดำกับน้ำมันก็หอมเข้ากันดีครับก็ลงกระเทียมครับ
หอมละ กระเทียมนะครับ
ต้นหอม มีพริก ครับแล้วก็เตรียมน้ำสต๊อกไว้อีกเล็กน้อยนะครับ
ซุปนิดหน่อยครับ
เอาอะไรนะฮะ เอาอะไรดี
ต้นหอมครับ
ต้นหอมครับ พอยัง
พอแล้ว
นะ พริก
พริก
แถมชอบ
แถมหน่อยแถมหน่อยแถมหน่อย
ต้องใส่สต๊อกไหมครับ
ใส่ครับ
ใส่สต๊อกหน่อยครับ ก็เป็นคลุกคลิกคลุกคลิก
พริกนะครับ น้ำปลานิดนึงน้ำมันหอย
อ๋อนี่ น้ำปลานะครับเครื่องปรุงปกตินะครับน้ำมันหอย ผมหยิบให้ น้ำตาล นิดหน่อย
นิดนึง
เค็มหวาน เค็มหวานเผ็ดอันนี้ ออกมาแล้ว
เท่านี้แหละครับ
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวทำไงครับไปราดกับปู
เดี๋ยวไปราดกับปูครับ
ไม่ได้ผัดรวมกัน
เอาปูลงด้วยก็ได้ครับ
เอาผัดดีกว่าเราผัดเนี่ยที่เมื่อกี้พักไว้ฮะ
เอาลง ผัด ลง
ก็ลงไปเลยฮะนี่คลุก
ลงเลยครับ
ราดก็ได้นะ
ราดก็ได้
แต่ผัดคลุกดีกว่าชอบ บางที่เขาก็ราดทับหน้าลงไปนะครับแต่เราผัดคลุกไปเลย แป๊บเดียวพอเข้ากันเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูครับออกมาแล้ว
เสร็จแล้วครับ
จัดจานแล้วสวยงามแค่ไหนสักครู่นะครับ เสร็จแล้วจัดลงจานได้เลยครับตอนนี้ ธรรมเนียมไทยต้องใบตองรองไว้ก่อนสวยงาม
สวยงามครับสวยงาม
ก็เอาลงเลยนะครับบางที่ที่บอกว่าบางคนเขาก็เอาปูลงแล้วก็เอาซอสราดก็ได้แต่ว่า
เอาซอสราดก็ได้
ผัดคลุกก็อร่อยหอมกว่า
อันนี้เข้าเนื้อนิดนึงครับ
นะฮะธรรมเนียมไทยเหมือนกันฮะต้องแต่งหน้า พี่ที่แต่งหน้าด้วยแล้วครับเดาว่าผักชี
เอาพริกหน่อยพริก
พริกโรยสีแดงหน่อย
จะได้สวยๆนะครับ
นะของไทยอาหารไทยต้อง อิ่มปากอิ่มท้องอิ่มตาผักชีเล็กน้อย
ผักชีนะครับ ก็
ก็โรยไปเหอะคนไทยนะ
โรย สวยๆนะครับ
อย่าลืมฮะต้องคนไทยต้องมีดอกกล้วยไม้นิดนึง
จะใส่ขึ้นมานิดนึงนะครับ
เสร็จมาแล้วครับ เมนูแรกเมื่อกี้เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยวครับ
อย่าลืมฮะต่อด้วยอาหารหลัก
ปูนิ่มผัดพริกไทยดำครับ
ครับไม่ต้องผัดเองมาที่นี่ดีกว่าทังไทยฮะอยู่ที่
เจริญกรุงซอย38ครับ
ครับเลี้ยวเข้ามาจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับนะหรือไม่มีนี่โทรมาจองล่วงหน้าเดี๋ยวก็หาที่จอดให้นะครับ
ได้เลยครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เอ็ดดี้มากนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหอร่อยทั้ง2เมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวครับหรือว่าปูนิ่มผัดพริกไทยดำอย่าลืมนะครับในช่วงของ Food idea ที่ร้านทังไทยซอยเจริญกรุง 38 ครับวันนี้ทั้ง2ช่วงก็จบลงไปแล้วตั้งแต่พัทยามาจบที่กรุงเทพอย่าลืมติดตามชม idea ไอดูอะไรดีต้องไปดูได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ